อ้าวสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ วันนี้มาเช็คพลังงานดวงของคุณในวันนี้กันว่าเป็นเช่นไรมาดูพร้อมๆกันเลย เป็นดวงของพี่หมอน้ำหวานด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะมาดูพร้อมๆกันเลยคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะจ๊ะทุกคนนะ มาดูกันปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ Judgment แปลว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะ สิ่งที่คุณกำลังรอคอยหรือปรารถนาหรือคาดหวังอะไรก็แล้วแต่วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ Judgment ข่าวสารข่าวดีเรื่องราวดีๆนะคะ อาจจะมาทางข้อความ อาจจะมาการโทรหา หรืออาจจะมาจากอีเมลคุณคุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องอะไรข่าวดีเรื่องการเงินค่ะเด็กถือเหรียญการเงิน ข่าวดีเรื่องราวดีๆ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ ใครยื่นสินเชื่อไปจะได้รับข่าวดี จะมีการติดต่อกลับมาหรือบอกว่าอนุมัติแล้วคุณได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณตกลงเจรจาเรื่องการเงินก็จะได้รับข่าวดีเช่นกันนะอู้ไพ่ The Moon พลังงานไพ่ The Moon แปลว่าเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆนะ วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ อาจจะเป็นภาระหนี้สินเก่าปัญหาเก่าๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะแก้ไขและผ่านไปได้อย่างแน่นอนไพ่ The Moon เป็นพลังงานแห่งความโชคดีหรือแก้ไขปัญหาสิ่งใดจะสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาที่คุณพยายามแก้ไขหรือพยายามที่จะทำสิ่งใดอยู่จะราบรื่นอย่างแน่นอนนะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ